สวัสดีครับ สรรหามาให้ดู nai phon ครับ ตอนนี้ nai phon นั่งอยู่บนสะพานลอย รอมุมสวยๆจากน้องนมเย็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ คนผ่านไปบนสะพานลอยนี้ คงจะมอง nai phon อยู่เหมือนกันนะแต่ไม่สนใจครับ รอมุมนี้ครับ มุมนี้ นะครับมุมเนี้ย ยังไม่มาครับรอดูว่าเขาจะซ้อมอีกหรือเปล่าเนาะมุมนี้เนาะ แล้วก็มุมทางนี้ครับ ทางไปสู่ราชการเนาะ นะครับ
สวัสดีครับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่ท่านเห็น ในภาพที่ผ่านมานะครับ สรรหามาให้ดู nai phon เอามาให้ทุกท่านชมแล้วก็มาอัปเดตข่าว เกี่ยวกับ ข่าวคราวว่าจะเปิดวิ่ง นั่งฟรีเมื่อไหร่เปิดเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับ มาอัปเดตกับสรรหามาให้ดู nai phon พร้อมกับชมภาพสวยๆ ไปกับสรรหามาให้ดู nai phon นะครับรถไฟฟ้า สายสีชมพูน้องนมเย็นนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูเป็นอีกหนึ่งสาย ที่หลายคน จับตามอง เพราะเป็นเส้นทางหลักที่เชื่อมจากศูนย์ราชการนนทบุรี มีนบุรีนะครับ ระยะทางกว่า 34.5 กิโลเมตร มีจำนวน 30 สถานีบวก 2 ก็คือบวก 2 คือบวก ที่ขยายไปต่อสายสีส้มนะครับ แล้วก็สายสีม่วงเนาะ นะครับ และเชื่อม รถไฟฟ้าเปลี่ยนสายได้ถึง 4 สายเนาะ นะครับ ซึ่งก่อน จะได้ใช้งานจริง มาทำความรู้จักกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู หลายๆอย่างหลายๆด้านกันก่อนนะครับ นี่ เป็นสถานีหลักสี่นะครับที่เห็นอยู่เนาะ เริ่มจากรถไฟฟ้าสายสีชมพูเป็นรูปแบบรถไฟฟ้าแบบ โมโนเรลนะครับหรือรถไฟฟ้ารางเดี่ยวนะครับ เหมือนกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง คนก็ไปนั่งมาแล้วนะครับ เปิดใช้บริการแล้วนะครับ สายสีเหลืองนะครับ โดยข้อดีของรถไฟฟ้าแบบโมโนเรลนะครับคือ รองรับผู้โดยสารได้จำนวนมาก ประมาณ 28,000 คนต่อทิศทางนะครับ แต่ก็มีข้อเสียสำหรับการใช้งานในเมือง คือความเร็ววิ่งได้แค่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ มันก็วิ่งไปช้าๆนะครับ 80 กิโลเมตร แต่ก็ไม่ ช้าแต่มันมีรถไปติดมันก็สบายครับสะดวกสบายนะ ถ้าต้องนั่งจาก สุดสายอาจใช้เวลานานถ้านั่งสุดสายนะ แต่หากเทียบกับเวลาบนผิวจราจรที่ติดขัด การเลือกขึ้นรถไฟฟ้าอาจใช้เวลาน้อยกว่าสะดวกสบายกว่ากัน นะครับก็สะดวกกว่าครับในพลไปลองนั่งมาแล้วเนาะ รถไฟฟ้าสายสีชมพูจะพร้อมเปิดใช้งานเมื่อไหร่นะครับคำตอบนี้นะครับที่เป็นข่าวอยู่ ไม่เป็นความจริงนะครับคำตอบ ทางรฟม.ก็บอกว่า ยังไม่ได้แจ้งให้ทราบนะครับ ถ้าอยากรู้ก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนทราบ ในเพจ ใน www ของรถไฟฟ้า มหานครนะครับผม ข่าวที่ได้รับมา บอกจะเปิดเดือนหน้าเนี่ยนั่งฟรีไม่ใช่นะครับคำตอบนี้ยังไม่มีการระบุที่แน่ชัด แต่จากข้อมูลการแบ่งช่วง เปิดใช้งานออกเป็น3ช่วงดังนี้นะครับ คำสั่งครับที่เป็นข่าวยังไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับผม เขาจะเปิด3ช่วงเนาะช่วงแรกก็จะเปิด จากมีนบุรี ถึงศูนย์ราชการนะครับ มีนบุรีถึงศูนย์ราชการแบ่งเป็น 17 สถานีนะครับ กำหนดเปิดเขาก็บอกว่าประมาณเดือนนี้แหละ เดือนปี 66 เนี่ย นะครับก็จะทดลองใช้นะครับ ช่วงแรกนะครับช่วงที่ 2 ก็เป็นศูนย์ราชการนนทบุรีทางนู้นยัง จากสถานี TOT เนาะ หรือว่า บริษัทโทรคมแห่งชาตินะครับ นั่นแหละเขายัง ช่วงที่จะไปเมืองทองเนาะเขายังไม่เปิดนะครับตั้งแต่ ศูนย์ราชการไปนะครับยังทำไม่เสร็จนะครับ โดยช่วงเวลาเปิดใช้บริการอาจเปลี่ยนแปลงนะครับผม ไปติดตามข้อมูลที่ www นะครับ www mrta นะครับลองเข้าไปดูนะ .go.cs นะครับผม เส้นทางการเดินทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงที่1นะครับหลักสี่มีนบุรีนะครับ แบ่งเป็น 17 สถานี คาดว่าจะเปิดให้บริการในช่วงแรกนะครับปี 2566 มีรายละเอียดดังนี้นะครับ มีรายละเอียดดังนี้ ครับมีรายละเอียดดังนี้นะครับก็คือ สถานีที่ 14 นะครับ คือสถานีหลักสี่ ตั้งอยู่บริเวณจุดตัดถนนแจ้งวัฒนะและถนนวิภาวดีรังสิต สามารถเชื่อมกับโครงการระบบรถไฟฟ้าสายสีแดง ช่วงบางซื่อรังสิตนะครับแล้วก็สถานีที่ 15ราชภัฏพระนครนะครับ สถานีที่ 16 สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับอยู่บริเวณวงเวียนบางเขนนะครับ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวหมอชิด สะพานใหม่คูคตนะครับ แล้วก็สถานีที่ 17 รามอินทรา กิโลเมตรที่ 3 นะครับ สถานีที่ 18 ลาดปลาเค้านะครับอยู่ถนนรามอินทรานะครับ สถานีที่ 19 สถานีรามอินทรากม.4 นะครับ สถานีที่ 20 สถานีมายาลาบนะครับก็อยู่ถนน รามอินทรา 41 นะครับ สถานีที่ 21 สถานีวัชรพลนะครับ ก็อยู่ถนนรามอินทรานะครับ 59 นะครับ ซอย 61 นะครับผม สถานีที่ 22 สถานีรามอินทรากิโลเมตรที่ 6 นะครับ ก็อยู่ในช่วง ซอยรามอินทรา 40 บ้านในพลนะครับแถวนี้นะครับกิโล 6นะครับบ้านในพล แล้วก็ซอย 42 นะครับ อยู่แถวบ้านสรรหามาให้ดูในพลนะครับ สถานีที่ 23 สถานีคูบอนนะครับกิโลเมตรที่ 8 เนาะ แล้วก็สถานี รามอินทรากิโลเมตรที่ 9 นะครับ อยู่แถวสินแพทย์เนาะแล้วก็สถานีที่ 25 สถานีวงเวียนรามอินทรา อยู่ตรงข้ามกับ แฟชั่นไอแลนด์นะครับ สถานีที่ 26 สถานีนพรัตน์ก็ตั้งอยู่ ด้านหน้า โรงพยาบาลนพรัตน์แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นสวนสยามนะครับ สถานีที่ 27 สถานีบางชันนะครับ นี่อยู่เส้นรามอินทรานะครับสถานีที่ 28 สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับ
ครับรถไฟฟ้าสายสีชมพู
ก็ตั้งอยู่ที่โรงเรียนเศรษฐบุตรนะครับ
ครับ ผ่าน
สถานีที่ 29 สถานีมีนบุรีที่ตลาดมีนเนาะ
สถานีศูนย์ราชการ
นะครับอยู่ที่ตลาดมีนเลยนะครับ
นนทบุรี
แล้วก็สถานีปลายทางนะครับก็คือสถานีที่
แล้วก็
30 ก็คือตั้งอยู่ถนนรามคำแหงบริเวณ
ที่ แครายนะครับ
ศูนย์ซ่อมบำรุงระบบขนส่งมวลชนสายสีชมพูใกล้กับถนนรามคำแหงเป็นสถานีปลายทางของโครงการ และสามารถเชื่อมต่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงตลิ่งชันมีนบุรีนะครับ ก็ไปสุดที่ ตลิ่งชันนะครับช่วง ตลาดมีนเนี่ยนะครับข้ามคลองไปนะครับก็เป็นโรงซ่อมเนาะ นะครับ เส้นทางการเดินรถไฟฟ้าสายสีชมพูน้องนมเย็นนี่นะครับ ช่วงที่2ศูนย์ราชการถึงนนทบุรีนะครับจากบริษัทโทรคมแห่งชาติ TOT บริษัทที่ตำบลที่นายพจน์ทำงานอยู่นะครับ แต่ตรงนี้เกษียณอายุแล้วครับ นะครับแล้วก็ไปศูนย์ราชการเนาะอันนี้ แล้วก็ไปเชื่อมต่อสายสีม่วงได้ด้วยนะ ไปสิ้นสุดที่แครายนะครับผม ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ กำลังดำเนินการอยู่นะครับ จากศูนย์ราชการจะเลี้ยว เข้าเมืองทอง3นะครับไปทะเลสาบเนาะแถวนั้น Impact เมืองทองเนาะ ท่านใดที่จะเดินทางไป ดูงานที่ Impact ต่อไปนี่ก็จะสะดวกสบายไม่ต้องเอารถไปก็ได้ เอารถจอดไปแถวบ้านแล้วก็ ขึ้นรถไฟฟ้าไปสะดวกสบายนะครับ สรรหามาให้ดูนายพลก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม น้องนมเย็นนะครับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ก็ภาพ มาฝากแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับอัปเดตข่าว การวิ่งการเดินรถนะครับยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าจะ เปิดให้ใช้บริการแต่เปิดให้เต็มรูปแบบปีหน้านะครับ ปี 2567 แต่ว่าจะทดลองวิ่งช่วงนี้ก็ทดลองวิ่งอยู่ หรือจะทดสอบ ให้ประชาชนทดสอบนั่ง ฟรี เดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ยังไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับก็ต้องรอประกาศของรฟม.ก่อนนะครับตามที่เป็นข่าวก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ นายพลเขาไปซุ่มดูตลอดนะครับรถไฟฟ้า สายสีชมพูน้องนมเย็นนี่นะครับ ไปซุ่มดูเรื่อยๆนะครับ ตามที่เห็นอยู่ ท้ายคลิปนะครับ พอระยะทางมันก็ ไกลพอสมควรจาก มีนบุรีนะครับไปถึง ศูนย์ราชการนายพลเข้าไปส่วนมากก็จะไปแถว ปากซอยบ้าน นะครับกิโลเมตรที่6ที่7นี่ครับ ปากซอยบ้านแล้วก็ ไปที่ หลักสี่ ตรงสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงไอทีสแควร์เนาะ วิภาวดีรังสิตนะครับแล้วก็เลยไปหน่อยก็เป็น ที่ทำงานเก่าnai phonก็คือบริษัทโทรคมแห่งชาติ ก็ไปซุ่มดูต้นคลิปนะครับไปนั่งบนสะพานลอย นะครับ ก็สีสวยครับสีสวยnai phonไปลองนั่ง สายสีเหลืองแล้วครับ ไปลองนั่งเนาะ ก็ไปยืนอยู่หัวรถ มันก็สั่นๆนะครับ สั่นๆหน่อย ก็เสียวๆอยู่เนาะเพราะมันเป็นรางเดี่ยวนะครับ เป็นรางเดี่ยว ตรงกลางที่เราเห็นอยู่นะครับมันก็จะเป็นตะแกรงอลูมิเนียม แล้วก็เป็นคานเหล็กนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ด้านล่างเนาะเป็นคานเหล็ก ข้างในเป็นตะแกรงนะครับ เผื่อมีเหตุฉุกเฉิน เราก็สามารถ ออกจากรถ นะครับออกจากรถแล้วก็ เดินลงตะแกรงรางนั่นนะครับ เดินขึ้นมา ขอรับความช่วยเหลือหรือว่ามาที่ รถช่วยเหลือนะครับได้นะครับ แถวรามอินทรานี่สูงที่สุดก็จะอยู่ เลยทาง เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะอิมแพคนะครับจะสูงมากเพราะว่ามีโทเวย์มีทางด่วนนะครับ แถบทางนู้นnai phonยังไม่ได้ไปดูว่าเขาลอดแบบ เขาลอด ใต้ทางด่วนหรือเปล่า นะครับ ว่าจะลองเพราะว่าเขาทำยังไม่เสร็จเนาะก็เลยไม่รู้nai phonก็ไปดูแต่ที่สถานีหลักสี่ นะครับว่าเขาลอดใต้ โทเวนะครับ ที่วิภาวดีรังสิตแล้วก็ลอดใต้สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง ลอดสองสะพานนะครับก็เข้าโค้งไปที่ศูนย์ราชการนะครับอันนี้เป็น อยู่ที่สถานีวงแหวน รามอินทราตรงข้ามกับแฟชั่นไอแลนด์ครับ ที่เขาถอยอยู่เนี่ย นะครับ ถอยไปสลับสับรางครับ ไปสับราง ครับเขาก็ลองซ้อม นี่ครับเทียนเป็นตะแกรงเนี่ย ผู้โดยสารถ้ามีเหตุฉุกเฉินสามารถเดินลงมาได้นะครับ ที่เป็นตะแกรงรั้วๆอยู่นี่นะครับ ก็เอามาฝาก
มาแล้วครับผม
คลิปนี้ยาว
เข้าโค้งสวยงามครับมาแล้วครับ
18 นาทีนะครับ
เห็นไหมครับ ไปแล้วครับ
ก็เขาจะตรวจสอบ ความปลอดภัยกับ วิศวกร อิสระแล้วก็ ทดสอบ เหตุฉุกเฉิน ซ้อมเหตุฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ หรือว่าเหตุฉุกเฉินอย่างอื่นนะครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้บริการ ในอนาคตหลังจากที่เปิดใช้บริการนะครับผม นะครับ เขาก็จะซ้อมแล้วก็ตรวจสอบให้ละเอียด ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบฉุกเฉินต่างๆนะครับสถานีลิฟต์ บันไดเลื่อน นะครับ สูงมากครับตรงนี้ก็สูงนะเดินออกไปแคกนะครับตรงนี้ตรงหน้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ เขาก็มีลิฟต์ให้นะครับ มีลิฟต์ให้เราใช้ นะครับ แต่ถ้าลงไปฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะ nai phon ยังไม่เห็นว่ามีลิฟต์นะครับเห็นแต่บันไดเดินธรรมดา นะครับ ฝั่งตรงข้ามที่เห็นตึกสูงๆนั่นนะครับ
วิ่งกลับไปแล้วครับผม
พลก็ไปเดินหลายเที่ยวแล้ว ไม่รู้มีลิฟต์หรือเปล่าน่าจะมีนะครับ เพราะว่า มีแต่เห็นแต่สะพานเดินลงไปเนาะ มันสูงนะครับผม ผู้สูงอายุนี่หมดสิทธิ์เลย เดินขึ้น ลำบาก เดินลงก็ลำบากมันสูงแล้วก็มันชันเลยนะบันได นะครับ พอเห็นบันไดเลื่อนมีอยู่ฝั่งเดียวอยู่ที่ ฝั่ง แฟชั่นไอแลนด์นะครับ บันไดเลื่อน ดูnai phonดูไม่ครบไม่ถ้วนนะครับ ดูไม่ถี่ถ้วน อาจจะมีบันไดเลื่อนหรือว่าลิฟต์นะครับ เดี๋ยวจะไปดูใหม่นะครับ เพราะสถานี แฟชั่นไอแลนด์ก็เป็นสถานีใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ที่มีนบุรีครับตรงนี้
สวัสดีครับสรรหามาให้ดูnai phonครับ ตอนนี้nai phonอยู่ที่ถนนรามอินทรา กิโลเมตรที่ 7ก็มาซุ่มดูอีกวันหนึ่งว่า น้องนมเย็นรถไฟฟ้าสายสีชมพู จะซ้อมวิ่งหรือเปล่านะครับ รอไปชมกับnai phonนะครับ
ลากันในภาพนี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่มาติดตามช่องสรรหานะมาให้ดูnai phonขอบคุณครับสู้ๆครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ ครับผมก่อนจากกันคลิปนี้ ท้ายคลิปเนาะ การรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.นะครับ เปิดรับสมัครบรรจุพนักงานรัฐวิสาหกิจ 29 อัตราปริญญาตรีทุกสาขา และอื่นๆสมัครออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 25 ตุลา 2565 นะครับ ก็อย่าลืมไปสมัครนะครับวันนี้วันที่ วันนี้วันที่ 4 นะครับตุลานะครับยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับสังกัดกระทรวงคมนาคมนะครับ ถึงวันที่ 25 ตุลานะครับตั้งแต่ วันที่ 17 นะครับรับสมัครตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ ถึงวันที่ 15 ตุลานะครับผม ผู้สมัครต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้น ชำระเงินผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับทุกธนาคารนะครับ QR Code ครับตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาถึงวันที่ 6 พฤศจิกาภายใน 22ภายใน 4 ทุ่มนะครับ 22.00 น.นะครับ ผู้สมัครที่ชำระค่าธรรมเนียมในการสมัคร สอบเรียบร้อยแล้วจะถือว่าเป็นผู้สมัครที่มีผลสมบูรณ์นะครับ สอบข้อเขียนวันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ที่ศูนย์สอบธรรมศาสตร์รังสิตนะครับผม อัตราเงินเดือนเท่ากับทุกตำแหน่งนะครับเท่ากันทุกตำแหน่ง ระดับปริญญาตรี 20,000 บาทนะครับ ระดับปริญญาโท 23,100 บาทนะครับ ก็เข้าไปดูที่ www mrta นะครับ .co.th นะครับผม หรือโทร 02 716 4000 นะครับผมต่อ 1 1210 1219 1252 1256 1283 วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8.30 ถึง 16 น.นะครับ ก็ นะครับผมลองเข้าไปรับสมัครนะครับ คำเตือนนะครับรฟม.ไม่ได้ขายแบบข้อสอบนะครับ มีผู้โฆษณานะครับจำหน่ายแนวข้อสอบ พนักงานรฟม.หลายตำแหน่งนะครับผมทางอินเทอร์เน็ตรฟม.แจ้งว่ารฟม.ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมถ้าท่านใดเข้าไปซื้อ แนวข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยรฟม.ไม่เกี่ยวข้องนะครับก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ รอชมขากลับ รอชมขากลับนะครับ ลอด รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ แล้วก็จะลอดโทเว วิภาวดีรังสิตนะครับ มาดูมุมนี้นะครับ ใกล้ที่สุดนะครับผม มาแล้วครับผมโชคดีจริงๆเลยนะครับผม มาแล้วนะครับ นี่ครับลอดมาแล้วครับ ลอดมาแล้ว ครับ น้องนมเย็นครับไปแล้วครับผม น้องนมเย็นไปแล้วนู่นครับ
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.